Game TV แล้ววันนี้จะมาเล่นเกม เอ่อ <laughs> ชื่อเพลงว่า Pixel Painter นะครับผม ขอปรับเสียงนะครับ เดี๋ยวมันเสียงดังเกินไป โอเค ไปเล่นกันเลยครับผม เราจะมาเล่นเป็นจิตรกรแล้วกัน จิตรกรนะครับ ขอโทษด้วยนะครับจากจากพักก่อนนะครับที่เสียงดังเกินไปนะครับผม วอด วันฮาโลวีน ทำไงดี เฮ้อ ตัวของผมก็ได้แต่งอย่างเท่เลยนะ โจทย์นี้กระจอก โจทย์นี้กระจอก เฮ้ยหัวหน้าเปลี่ยนโจทย์ดิ อุฟุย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 อันนี้ทวนทวนทวนอุบิมูบิมโอซัสมาไงครับผม อย่าออกนะครับ อีเหี้ย โอเคครับผม อะไรมองหน้าครับอีป้าเตี่ยล่ะอันนึงให้ดูหน้าตานะคนนี้แล้วก็ คนนี้ดู เฮ้ยวันฮาโลวีน โจยาก จัดไป ได้ได้หมดครับผม โอเคเราต้องมีสีเทาไม่ใช่เหรอ นี่สีเทาแล้วใช่ไหม โอเคตรงนี้เหลือง แล้วเราก็ต้อง มันไม่สวยอ่ะสีเนี้ย ประมาณสีนี้แล้วกัน ดาว โอ้โหดาว แล้วฮาโลวีนมันต้องมี ฟักทองใช่ไหม พอแล้วพอแล้วเฮียฟักทอง เดี๋ยวเดี๋ยวลงสี เดี๋ยวลงสีผิดชิบหายครับผม ชิบหายจริงครับผมไม่ได้โกหกนะ ทำไมสีกูอุบาทขนาดนี้ นี่แล้วเราก็ต้องทำฟัน ทำจมูกก่อน นี่ วันฮาโลวีนดูดิดิ โอ้โหอะไรน่ะ โอ้กระจอกครับผม วันนี้กูของจริงครับผม อ๋อรู้แล้ว ใช้ทักษะที่ต้องเรียนมาตั้งแต่ช่างยนต์ เกาเหรอ นะ เรียนมา คนมันเรียนมา การแรงเอ้า ทำไมพระจันทร์กูดูเขียวๆวะ โอ้ my god โอ้โหวางสีได้ยากมาก โอเคนี่ครับพระจันทร์ โอ้พระจันทร์กูสีนี้เลยดีกว่า เฮ้ยได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ย โงคุณเหรอ ใครดูแล้วออกเป็นสีเหลืองคอมเมนต์นะฮะ สีนี้แล้วกัน เชี่ยอย่างสวยอ่ะ ผมฟุยฟวยอย่างสวยอ่ะ เย็ดเด้ อุ้ย อุ้ย สวย ในสมัยที่มันเป็น Minecraft ผมรับ ผมผมว่ามันเล่นง่ายกว่านี้อีกนะ เฮ้ยติดตามกูดิ เฮ้ย มันเกี่ยวอะไรครับสไปเดอร์แมนครับกูฮาโลวีนสุดแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ยเธอ เอาเอากูให้สไปเดอร์แมนแล้วกัน กูจะสู้กู การแรงเงาอันนี้มันก็สวยนะ คือผมว่าฮาโลวีนไม่ถูกไงครับ ปัญหาคือมันผม ผมคือผมว่าฮาโลวีนไม่ถูก อะไรครับเพชรบ๊อบมาไงครับ เสียงเพลงดังมากเลยผมว่าลงคลิปเสียงเพลงน่าจะดังมาก แล้วทำไมกูเขียนใน part ก่อนว่าวันนี้ฮอฮอทดอก อ๋อ แมวป่า คือผมคลิปก่อนอะผมไอผมคอมเมนต์ไปว่า ครั้งแอผมจะไม่ทำคลิปใช่ไหมล่ะ อดใจไม่ได้ต้องทำคลิป มาดิฮอทดอกวาดง่ายๆ อืมเป็นไงวะ <laughs> เออ รู้แล้ว เป็นแบบนี้ คือเราต้องใช้ส้มนี้ ไม่ใช่ฮอทดอกแบบมันนะฮะ หืม พังแม่ง เชี่ยวาดยาก ชิ้นใหญ่ๆนะ อืม อืม มันวาดยากอะ ยากเยี่ยๆครับ ตั้งใจมากครับ ตั้งใจอือ ตรงนี้ผมจะทำเป็นชีสอยู่ข้างในแล้วกันนะ อุ้ย สามมันนี่แบบนี้แล้วกันนะ ดูเดี๋ยวมาดูนะมีคนที่จะฉลาดกว่าผมไหมว่า เขาทำฮอทดอกกันยังไงกูจะได้ใช้สูตรเขามาทำในครั้งหน้า เชี่ย โอ้โห มันต้องมีจุกแบบ เอาไว้กัด ใช่ไหม เฮ้ยแป๊บนึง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  โอ้โหเหี้ย มาผมตรงนี้ผมจะทำเป็นชีสนะ สีนี้สวยป่ะ สีเนื้อดีกว่าเนาะ เนื้อเหลืองเนี่ย ชีสได้หมดเลยตรงนี้ อะไรมาล่องกูทำไมครับผม กูทำด้วยความเต็มใจอืม โอเค เอ้าชิบหายแล้ว ไม่นะ อย่าจากฉันไป กลับมาอบชีส อย่าเพิ่งมาเตือนตอนนี้ครับกำลังใช้สมาธิ ชื่อโอ้โห เออแค่นี้ เฮ้ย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 ชิบหายชิบหาย ไปตันไปตันไปตัน ป๊าบเรียบร้อย <laughs> อุ้ยยังสวย ให้กระเตอ ไม่กล้าให้คนอื่นเลยอ่ะ เฮ้ยมันน้อยใจนะนี่กูตั้งใจทำมากเลย กูให้แฮมอันนี้ดีกว่ามันสวยฮอทดอก ให้เนี้ยอันนี้สวย ตบมือครับตบมือ ก็ นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะเพราะว่าเวลาไม่ค่อยมีแล้วนะ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับคนละไลค์ ก็ดีนะครับผมสำหรับวันนี้ see you again ครับ